ถนนสำหรับช้อปปิ้งนะคะ บริเวณ downtown ถ้าเผื่อเราจะดูแล้วเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นพวกสไตล์เมืองเก่าๆนะคะ ที่เราเห็นแถวยุโรปทั่วไป ถนนอันนี้ก็เป็น one way นะคะ เขาเรียกว่า Government Street นะคะ one way ถนนตัดขวางนี่เรียกว่า Courtney Street ก็จะเป็น เหมือนอาจจะเป็นดูลักษณะตึกนี่ก็เป็นแบบตึกเก่าๆนะคะ แต่อาจจะสร้างใหม่ แล้วรักษารูปแบบตึกเก่าๆไว้ นะคะ ก็ ถ้าเผื่อใครมา ก็ลองมาเดินแถวนี้ดู แต่ แถวนี้ของจะแพงนะคะ เพราะว่าค่าเช่าแพง อันนี้เหมือนนั่งรถม้าพาเที่ยวชมวิวนะคะ รู้สึกเหมือนคนขี่ม้าก็จะ อธิบายนักท่องเที่ยว ไปด้วย และตรงนี้ก็คือแผนที่
Are you going to
เหมือ นเขาโชว์ว่า Vancouver Island เนี่ย นะคะ แบบคร่าวๆอะค่ะ
tell me your story after?
แล้วก็ถ้าเผื่อจะดูตามเกาะของแวนคูเวอร์แล้ว ก็จะเห็นว่าเมืองวิคตอเรียนี่อยู่ข้างล่างของเกาะแวนคูเวอร์นะ คะ
See on the map where we live?
ส่วนป้าเชอก็อยู่ที่นาไนโม
Okay, well, look where the ferries are.
นะคะ แล้วโดยปกติ พวกเราก็จะนั่งเรือจาก
Your ears are
mainland ที่เราเรียกว่าแวนคูเวอร์ นะคะ
See Victoria, okay, down
นั่งเรือข้ามฟากมาที่
Okay, and then we have to go up that number one highway.
เกาะ
You see Duncan?
นี่ยังอยู่ที่ถนนช้อปปิ้งนะคะ ที่ downtown ของวิคตอเรีย อีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้ป้าเชอเดินอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ก็ คงไม่ซื้อหรือไม่กินอะไรอะค่ะ ก็พอดี มีนัด กินข้าวเย็นกับปู่ของพนิน ก็คิดว่าจะแค่เดินกลับ ก็คงเหมือนแหล่งช้อปปิ้งทั่วไปอะค่ะ คนเยอะแยะเต็มไปหมด ที่นี่ก็อย่างที่ป้าเชอบอกที่นี่ส่วนใหญ่ของก็จะแพงไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าเสื้อผ้า ก็คือระดับ high-end ของเขาอะค่ะ มีโรงแรม 5 ดาว รวมทั้ง ฮัดสันเบย์ซึ่งเป็น Luxury Shopping Mall ของที่นี่ ก็อยู่ที่นี่ ถนน Government Street ก็จะเป็น one way ก็ บรรยากาศของที่นี่ก็เหมือนเมืองส่วนใหญ่ในยุโรป พบเห็นทั่วๆไป ก็ดูสวยงาม และเป็นระเบียบ ทางโน้นก็จะเป็น Harbor นะคะถนนตรงนี้ จะเป็น Harbor ลงไปทางโน้น ทำอะไรเขาเรียกว่าอะไร Rolling
To ride
Barrel แคนาดา
their
ไม่รู้
barrel.
ทำเพื่อสนุกหรือว่าเป็น ลอซองด้วย ก็แปลกดี
I have no idea.
น่าจะสนุก
Still trying to figure it out.
ดีนะคะ ทำต้นไม้เป็นรูปปลาโลมา ไม่แน่ใจโลมาหรือวาฬ อยู่หน้าโรงแรม โอ้ยลืมชื่อละ <laughs> ตรงนี้ค่ะ เรามาอยู่ใกล้ใกล้ใกล้โรงแรมตอนนี้ ค่ะ โรงแรม The Empress ที่ใกล้ๆนะคะ ใกล้เข้ามาหน่อย นะคะ อันนี้ป้าเชยยืนอยู่แถวหน้าโรงแรมเลย ก็ มันเป็นโรงแรมเก่า อายุหลายปีป้าเชยจำไม่ได้นะคะ
This is the Empress.
แต่แพงก็คิดว่าน่าจะเป็น
It's a hotel.
โรงแรมแบบ
Yeah, basically,
หกดาวขึ้นไปอะค่ะ
the richest people that visit Canada, they stay here.
แล้วก็ แพงด้วยนะคะ ไอเราคนธรรมดาก็คงได้แต่มองอยู่ข้างนอก <laughs> นี่คือตึกรัฐสภาข้างหลัง
Cars are stopping.
รถเขาก็จอดให้เรา เพราะว่าตรงนี้ไม่มีไฟแดง แล้วป้าเชอจะไปเอารถ
Sit by the water fountain for a while, or?